ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568เนาะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนา 20 อาจารย์ดังเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 68 ลาวพัฒนาออก 554 322ครับเลขล่างออก 43เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เด่น8รอง2 6 7เด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมา2ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มมาเริ่มเลยพี่น้อง พ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งโลด1กับ6พี่น้อง1กับ6ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูด9กับ6พี่น้อง9กับ6 6 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนทุ่งฝนพี่น้อง เซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งลูด7ตัวเดียวพี่น้อง7ตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนบนล่างวิ่งลูด6ตัวเดียวนะครับ6ตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4 4กับ5 4 5นะครับ เน้น49 40พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่38พี่น้อง ปู่38บนล่างวิ่งรูด2กับ8 2กับ8 2 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่38นะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนลึกลับพี่น้อง คนลึกลับบนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่5พี่น้อง5กับ6 5 6นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนอุดรพี่น้อง เซียนอุดรบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่5พี่น้อง4กับ5 4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4 4กับ5นะครับ4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งโลด5กับ9นะครับ5กับ9 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยนะพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งรูด8กับ9นะครับ8กับ9ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ปู่07บนล่างวิ่งโลด7กับ8เน้นที่8 7กับ8ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง ครับพ่อดอนระยองบนล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ4กับ5 4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนขอนแก่นอันนี้มาใหม่ได้อพี่น้องเด้อ คนขอนแก่นบนล่างวิ่งโลด4กับ3เน้นที่4 4กับ3 3 4นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนขอนแก่นเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งโลด8ตัวเดียวพี่น้อง8ตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อวันเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด4กับ5พี่น้อง4กับ5 4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงพี่น้อง แม่ยายนงบนล่างวิ่งรูด5กับ2เน้นที่5นะครับ5กับ2 2 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด4กับ5โอ้รู้สึกว่าจะมาหลายอาจารย์พี่น้อง4กับ5ครับ4กับ5 4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะคือของพ่อแต้มนะครับ ครับบนล่างวิ่งโลด9กับ0นะพี่น้องเด้อ8ก็มีอยู่พี่น้อง9กับ0 0 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันพี่น้อง เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 0 สัตว์บ่พี่น้อง 0 1คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ1 1คะแนน2 2คะแนน3 1คะแนน4 7คะแนน5 9คะแนน6 4คะแนน7 3คะแนน8 5คะแนน9 4คะแนนพี่น้อง นั่นแล้วเด่นที่5นะครับ ลอง4กับ8เนาะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้เป็นปินไปปินมาแต่เนาะพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายลูด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกับพ่อแต้มอีกมื้อแลงพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออก นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม